สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาพิสูจน์นะครับว่าเกม Tree of Savior M นะครับเป็นเกมเก่าหรือว่าเกมใหม่นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกมมือถือ ทางเรามีร้าน ACK Game Topup Center ร้านเติมเกมบริการดี เติมไว แถมราคาถูกด้วยนะ ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Joy of Life Shield Hero Life League of Legends และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ทางร้านเปิดบริการ 10 โมงถึงตี 2นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ 2 ช่องทางที่เพจ ไลน์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ จากคลิปในช่องนะครับที่ผมได้ทำไว้นะครับ ก็คือคลิปมีชื่อว่า Tree of Savior เกม Star MO ที่หลายคนรอคอยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมพูดชื่อเกมว่า Tree of Savior ไม่ได้พูดว่า Tree of Savior M นะครับ ตรงนี้ต้องขออภัยด้วย ซึ่งอาจทำให้หลายคนเข้าใจผิดตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ผมก็เลยเลื่อนมาอ่านคอมเมนต์จาก FC นะครับ FC ก็คอมเมนต์เข้ามาว่าเกมเก่ามามากแล้ว แต่ก่อนสนุกมากๆมันเป็นเกมที่เล่นยากไม่เหมาะสมกับยุคสมัยนี้นะครับ แต่ปรับให้เล่นง่ายขึ้น เปิดรับผู้เล่นใหม่ๆ คนเก่าที่ชอบ ความยากๆก็คงเลิกเล่นกันหมด ตรงนี้เขาก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นเวอร์ชัน PC หรือว่ามือถือนะครับส่วนคอมเมนต์นี้นะครับก็บอกว่าเป็นเกมที่คลาสเยอะที่สุดในบรรดาเกม PC นี่เขาเคยเล่น PC มาก่อนเนาะคลาสเยอะจนงงนะครับ แต่ชอบที่สุดคือมีคลาสมวยไทยด้วยในเวอร์ชัน PC นะ คอมเมนต์นี้บอกว่าเสียดายตอนปิดเกมไป ผมว่าเกมมาสนุกดีนะครับ เอ๊ะ เกมเคยปิดไปด้วยแล้วหรือเปล่านะครับแต่มีคอมเมนต์หนึ่งที่สะดุดตาผมมากๆครับ เขาบอกว่าจริงๆ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยไทยเคยเปิดมาแล้วครับ แล้วเจ๊งปิดหนีไป เพื่อนๆผมนะครับย้ายไปอยู่เซิร์ฟ Steam แล้วตอนนี้ Steam ก็ยุบมารวมกันเกาหลีบวกญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับผมไปหามาแล้วครับ ใช่ครับเคยเปิดเซิร์ฟไทย แต่ว่าเป็นเวอร์ชัน PC นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยยังมีอยู่นะครับในเวอร์ชัน Steam นั่นเองนะครับ จะเป็นของเกาหลีบวกญี่ปุ่นตามที่คอมเมนต์นี้บอกนะครับ ทีนี้ผมก็ไป search Google นะครับ Tree of Savior ประวัติเลยเนาะ Tree of Savior นะครับพัฒนาโดย IMC Game นะครับ ซึ่งมีทีมพัฒนาหลายคนที่ย้ายมาจาก Gravity นะครับ ออกมาทำทีมใหม่ รวมถึงตัวคุณคิมนะครับบิดาผู้สร้างเกมออนไลน์ Ragnarok ปรากฏโฉมครั้งแรกในงาน Hand Game EX ปี 2011 นะครับ ภายใต้ชื่อโปรเจกต์ R1 นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อนะครับมาเป็น Tree of Savior นะครับ และย้ายมาเปิดตัวกับค่ายจุดๆๆในปีจุดๆๆนะครับ อีกหนึ่งข่าวนะครับจากเว็บ Thailand Sport นะครับอำลาอีกหนึ่งเกม Tree of Savior ประกาศยุติให้บริการแล้วนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน PC นะ ก็ต่อจากข่าวเมื่อกี้เลยนะครับ จากค่ายจุดๆนะครับ ได้ประกาศยุติให้บริการเกม Tree of Savior แล้วนะครับ ซึ่งเขาประกาศปิดนะครับตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคมนะครับ ปี 62 นั่นเองนะครับ ก็คือยุติให้บริการเกมอย่างเป็นทางการในเวอร์ชัน PC ของเซิร์ฟไทยนะครับ ซึ่งบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเขาน่าจะเปิดมา 2 ปีด้วยกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของเวอร์ชั่นมือถือนะครับ เคยเปิดให้ทดลองเล่นตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 21 ธันวาคมตั้งแต่ปี 64 นะครับ ซึ่งปัจจุบันในเวอร์ชันมือถือนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นตามคลิปนี้นะครับ ก็คือเวอร์ชันญี่ปุ่นที่ผมเล่นอยู่นั่นเองนะครับ และก็เป็นโชคดีของคนไทยนะครับ ที่มีค่าย EE นะครับ มาเปิดให้คนไทยได้เล่นกันนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นปีหน้านะครับ 2024 นะครับ มี Audition ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเกม Tree of Savior M นั่นเอง สรุปเลยคือเกมนี้นะครับเป็นเกมเก่าหรือเกมใหม่นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องแยกแพลตฟอร์มกันก่อนนะครับ แพลตฟอร์มแรกคือ PC สำหรับ PC เนี้ยอาจจะมองเป็นเกมเก่าได้นะครับ แต่ว่าแพลตฟอร์มมือถือนะครับ สามารถมองเป็นเกมใหม่ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเซิร์ฟ Japan กับเกาหลีก็ยังเปิดมาไม่นานนะครับ ซึ่งเซิร์ฟไทยของเรานะครับ ก็กำลังจะได้เล่นในช่วงปีหน้านั่นเองนะครับสำหรับเวอร์ชันมือถือนะ นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดเราแยกแพลตฟอร์มกันนะครับสำหรับเวอร์ชันมือถือนะครับ ก็ยังเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับคนไทยเรานั่นเองนะครับสำหรับเวอร์ชัน PC นะครับสำหรับวันเปิดบริการเกมหรือว่าวันปิดบริการเกมนะครับ ถ้าส่วนไหนผิดพลาดไปยังไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ มาคอมเมนต์เพิ่มเติมที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับปีหน้านะครับ เราเจอกันแน่นอนนะครับสำหรับเกม Tree of Savior M นั่นเองนะครับ ไว้เจอกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ